ดูก่อนใครค่ะลิซ่าทูพีชนะคะ เห็นแล้วนี่ต้องบอกว่าไม้เรียวในมือสั่นเลยนะคะ ก็ล่าสุดนะคะน้องมีการออกนะคะ photo อัลบั้มนะคะแบบ Limited Edition ค่ะ เป็นฝีมือการถ่ายภาพด้วยกล้องฟิล์มของเธอเองนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอชอบค่ะ เพื่อฉลองวันเกิดให้กับตัวเองนะคะ ในจำนวนเพียงแค่ 10,000 กับ 327 เล่มเท่านั้นค่ะ ล่าสุดนะคะมีการปล่อยภาพออกมาแล้วค่ะ แล้วก็ทำให้ได้เห็นนะคะว่าตอนที่ไปฮาวายกันนะ สาวๆนะคะมีการใส่ชุดบิกินี่ค่ะ คนอื่นเนี่ยยังไม่เห็นนะคะ แต่ที่เห็นตอนนี้คือลิซ่านั่นเองนะคะ ที่ใส่บิกินี่นะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเจนนี่ใส่ด้วยหรือเปล่า แล้วได้ถ่ายเอาไว้หรือเปล่า เอามาลงหรือเปล่า โอ้อยากดูอยากดูอยากดู <laughs> แต่ตอนนี้นะคะเห็นน้องลิซ่านะคะ แน่ๆเลยเนี่ยเอามาให้ดูด้วยนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นภาพด้านในนะคะ ในอัลบั้มต่างๆค่ะ เอามาฝากกันนะคะเอามาให้ดูก่อนใครเลยค่ะ ก็แน่นอนนะคะ มีเพียงแค่ 10,000 กับ 327 เล่มนะคะ มันไม่เพียงพอค่ะ แต่ก็มีบลิงใจดีนะคะ เอาภาพด้านในเอามาให้ดูค่ะ แอดก็เลยรวบรวมเอามาให้ดูด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ <laughs> อยากจะ หาไม่เรียวจริงเลยเนี่ย สงสัยอีกหน่อยต้องปลูกต้นมะยมแล้วนะคะ เพราะว่าดูแล้วสาวๆนะคะ โตขึ้น เซ็กซี่ขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะ <laughs> ค่ะ ก็เอามาฝากค่ะ หวังว่าจะชอบนะคะ ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า